สวัสดีครับ ผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวทุกท่าน โดยเฉพาะท่านที่สนใจเรื่องสุขภาพและอาหารอินทรีย์ เราสองคนมาจากสมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทยหรือ TOCA
TOCA เป็นการรวมตัวกันของผู้ประกอบการและผู้บริโภคเพื่อขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ โดยการเชื่อมโยงกับเครือข่ายเกษตรกรอินทรีย์ทั่วประเทศ วันนี้เราสองคนจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มตัวใหม่ที่มีประโยชน์มากๆกับทุกคนเลยค่ะ
นี่คือ TOCA Platform ที่จะช่วยเปลี่ยนคุณให้เป็น Active Consumer ที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้
TOCA Platform เป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมรายชื่อกลุ่มเกษตรกร ร้านอาหารและโรงแรมที่ขายผลผลิตและเมนูอินทรีย์ว่ามีอยู่ที่ไหนบ้าง
ถ้าคุณกำลังยืนอยู่หน้าร้านอาหารสองร้าน แล้วคุณรู้ว่าร้านไหนมีเมนูอินทรีย์ คุณก็คงเลือกเข้าร้านนั้นใช่ไหมครับ
แต่คุณก็อาจจะยังมีคำถามว่าแค่การเลือกบริโภคอาหารอินทรีย์จะเปลี่ยนโลกได้ยังไง
ทุกวันนี้เกษตรกรไทยจำนวนมากยังใช้สารเคมี ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพ โดนกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง มีหนี้สินสะสมจากสารเคมี แถมยังสร้างผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
พอดินและสิ่งแวดล้อมแย่ลง เกษตรกรก็ต้องใช้สารเคมีมากขึ้นเพื่อเพิ่มผลผลิต สุขภาพแย่ เป็นหนี้ สิ่งแวดล้อมยิ่งเสียหาย กลายเป็นวงจรแห่งปัญหาที่วนเวียนจนยากจะแก้ไข
TOCA Platform เป็นเครื่องมือที่มาช่วยแก้ปัญหานี้ โดยเชื่อมโยงเกษตรกร ผู้ประกอบการ และผู้บริโภคบนฐานการค้าที่เป็นธรรม
เราเริ่มตั้งแต่การส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรหลุดพ้นจากวงจรแห่งปัญหา
เราเชื่อมโยงให้ผู้ประกอบการโรงแรมและร้านอาหาร ได้ซื้อตรงจากเกษตรกรในราคาที่เป็นธรรม เพื่อนำมาผลิตเป็นรายการอาหารที่มีคุณค่า สร้างจุดขายที่แตกต่าง ซึ่งเมนูอินทรีย์ของแต่ละร้านจะถูกรวบรวมไว้อยู่ในแอปพลิเคชันนี้ทั้งหมด
ผู้ประกอบการยังเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้โดยการนำ QR Code จากเกษตรกร มาวางให้ลูกค้าได้ตรวจสอบย้อนกลับถึงที่มาของวัตถุดิบว่าเป็นผลผลิตอินทรีย์จริง
เรายังส่งเสริมให้มีการจัดการขยะ ทั้งขยะอาหารและขยะรีไซเคิล ซึ่งทั้งหมดจะกลายเป็นคะแนน Earth Point ที่ทำให้ผู้บริโภคได้รู้ว่าผู้ประกอบการนั้นๆ มีส่วนร่วมดูแลโลกใบนี้มากแค่ไหน
และผู้บริโภคอย่างคุณก็จะได้ประโยชน์ทั้งสุขภาพที่ดี และเป็นผู้มีส่วนช่วยโลกของเราได้อีกด้วย
ทีนี้เรามาดูกันว่าทุกครั้งที่คุณใช้ TOCA Platform คุณจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง 1. คุณรู้ว่าจะหาซื้อสินค้า อินทรีย์ จากที่ไหนได้บ้าง ซึ่งแน่นอนว่ามันดีต่อสุขภาพของคุณ
2. ทุก 25 บาทที่ใช้จ่าย จะได้คะแนนสะสม Earth Point 1 คะแนน และยิ่งถ้าคุณทานอาหารหมดจานหรือไม่รับถุงพลาสติกจากทางร้าน คุณก็จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นไปอีก
3. คุณยังสามารถซื้อตรงกับเกษตรกรอินทรีย์ผ่านช่องทางออนไลน์ในราคาที่เป็นธรรม และสามารถสะสม Earth Points ได้
4. ถ้าคุณได้ไปร่วมกิจกรรมเยี่ยมชมฟาร์มเกษตรกรในเครือข่ายของเรา นอกจากจะได้สนุกสนานกับการเรียนรู้วิธีทำเกษตรอินทรีย์แล้ว คุณก็ยังสะสมคะแนนได้อีก
5. ช่วยแชร์ประสบการณ์ในกิจกรรมต่างๆ ที่ได้ทำร่วมกับเราก็ได้คะแนนเพิ่มอีก โดยคะแนนที่ได้ทั้งหมดนี้สามารถเอาไปเป็นส่วนลดหรือแลกรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ อีกมากมาย
6. คุณได้มีส่วนช่วยส่งเสริมให้กำลังใจทั้งเกษตรกรอินทรีย์และผู้ประกอบการให้ได้ทำงานที่พวกเขารักต่อไป
และสุดท้าย คุณจะเป็นผู้ร่วมแก้ไขวงจรแห่งปัญหา และทำให้สิ่งแวดล้อมบนโลกใบนี้กลับมาสู่สมดุล เป็นโลกที่น่าอยู่ของพวกเราทุกคน
สแกน QR Code ที่เห็นอยู่ในจอขณะนี้ แล้วมาเป็นผู้บริโภคเป็นนักท่องเที่ยวที่รับผิดชอบต่อสังคมกันค่ะ
คลิก TOCA Platform แล้วมาร่วมขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์กันนะครับ